ดูกันว่าตาแป๋วจะไปหาใครก่อนนะคะ ระหว่างตาแม่แล้วก็น้านะคะรอดูนะคะพี่ๆไปกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ พี่ๆทายกันมานะคะ อย่าลัดน้องนะ ไปดูกันค่ะเอาค่ะ มาแล้วมาแล้วว้ายว้ายเลี้ยวถูกทางไหมเลี้ยวถูกทางไหมเห็นเขาเห็นเขาเลี้ยวถูกทางไหมไปหาใครดี ไปหาใครดีว้ายไปต่อไม่รอแล้ว ไปหาน้าแล้วจ้า พี่ๆหาดูค่ะ เลือกได้นะคะค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้ช่วงพักกลางวันนะคะ เราพาเอ่อ รุ่นใหญ่นะคะ big family ของลูกๆของเรานะคะ มาอยู่ที่เอ่อที่บ้านนะคะ เชือกนี้นะคะน้าโมนะคะน้าโมนะคะน้าโมเนาะ ฝั่งทางนี้คุณนายโดะนะคะ คุณนายโดะอยู่บ้านของเขาตรงนี้นะคะ กลางวันเนี่ยไม่มีแดดนะคะเอ้ยขออภัยค่ะ มีแดดแต่ว่าแดดเข้าไม่ถึงนะคะ ถัดมาทางนี้คุณตานะคะ คุณตาอยู่ตรงนี้นะคะน้าโมอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีแดดเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาเดินเข้าไปข้างในแต่ว่า เขาอะเดินออกมาข้างนอกคือเขาสงสัยเสียงรถนะคะ พี่ๆ แล้วเรามารอดูกันเลยนะคะ ว่าตาแป๋วเนี่ยจะเดินมานะคะ มาตรงนี้นะคะ มาบ้านคุณตามาบ้านแม่โดะตรงนี้เนี่ย เจอน้าโม เจอตาเจอแม่เนี่ย มารอดูกันว่าตาแป๋วจะไปหาใครก่อนนะคะ ระหว่างตา แม่แล้วก็น้านะคะ รอดูนะคะ พี่ๆไปกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ พี่ๆทายกันมานะคะ อย่าลัดน้องนะ ไปดูกันค่ะ เอาค่ะ มาแล้วมาแล้วว้ายว้ายเลี้ยวถูกทางไหมเลี้ยวถูกทางไหมเห็นเขาเห็นเขา เลี้ยวถูกทางไหมไปหาใครดี ไปหาใครดีว้ายไปต่อไม่รอแล้ว ไปหาน้าแล้วจ้า พี่พี่หาดูค่ะ เลือกได้นะคะ ว่าจะไปหาใครคนแรกนะคะ ไปหาน้าก่อนเลยนะคะ ถามว่าถึงน้าก่อนไหมถึงน้าก่อนก็จริงนะคะ แต่เลือกจะไปหาแม่ก็ได้นะคะ เลือกจะวิ่งพุ่งตรงไปหาตาก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่ไปนะคะ อยู่กับน้าเลยค่ะ นะคะ พี่ๆ ตาอ้วนระวังลูกจะแอบดูดแอบน้านะนั่น คือน้องนิกกังวลนะคะ กลัวว่าตาแป๋วเขาจะดูดแอมนะเขากลับคืนนะคะ ไม่อยากให้เขาได้หย่านมสองรอบสามรอบนะคะ พี่ๆค่ะเข้าใจน้องนิกด้วยนะคะ ก็อยู่ใกล้กันถามว่าดีไหมดีนะคะ ดูดูดูเขาจุ๊บนะเอาแล้วไม่ไปหาแม่หรอ ลืมแม่แล้ววะนั่นแม่ดูได้นั่น เอ้ยไปหาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาน้อยใจ เออ อุ้ยจังแมนเนาะ อ่ะจุ๊บกันหน่อย จุ๊บกันหน่อยเออคุณนายโดะเลี้ยแล้วนั่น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  นะคะ อุ้ย พี่พี่ค่ะ อ่ะจุ๊บตาหน่อย จุ๊บตาหน่อย วันนี้ รับบทซุปตานะคะ เดิน เดินหาทุกคนเลยค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ตาก็น่ารักนะคะ ตาก็น่ารักเขาก็ คือเขาก็รักหลานนะคะ พี่ๆเนี่ยค่ะ อืม จุ๊บหลานไม่ทำอะไรหลานนะคะ ถ้าเป็นเชือกไหนที่ไม่รักเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้เด้อนะคะ พี่ๆเด้อ อะไร นั่งทำอะไร นั่งทำอะไรคุณนายโดโอ้ยบทเขาจะอยากอ้อนเขาก็นั่งลงเนาะ เออดูค่ะ คุณตาอยู่ตรงนี้นะคะ พอดีเอ่อวันนี้นะคะ พี่ๆได้พาเอ่อน้าโมนะคะ ออกเดินเล่นนะคะพ่อควานเขาได้พาน้าโมเนี่ยออกเดินเล่นก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองพักอยู่บ้านจะได้ให้น้าโมเนี่ยเขาเห็นรถเห็นอะไรต่างๆนะคะ พี่ๆว่าแบบเออ มีรถอยู่นะ ตรงนี้ตรงนี้นะ ให้เขาจำเสียงรถคุ้นเสียงรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆนะคะ ก็เลยได้ให้เขาอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นก็พาไปที่สวนเหมือนเดิมนะคะแต่นี้ก็ได้ให้เขาแบบได้รู้เสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆนะคะ ก็เลยให้เขาได้อยู่ค่อยๆปรับตัวกันไปเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ไปสวนบ้างอยู่บ้านบ้างนะคะ อืม คุณตาก็ชิลอยู่แล้วนะคะ ชิลอยู่แล้ว นี่ น้องนางไม่เอาลูก ไปไปไปอยู่กับแม่หนูโน่นไป <laughs> เดี๋ยวปู่กวาดตรงนี้ออกให้หน่อยค่ะ อ้าว พออยู่กับน้าแล้วก็ลืมแม่เลยค่ะ น้องนิกก็ลืมใช้เลนนี้ตั้งแต่ทีแรกเนาะพี่ๆค่ะ <laughs> ภาพจะได้กว้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ไปไหนอีกล่ะลูกหืน้องนางเนี่ยเขาเขาเขาจำน้าโมได้น้าโมก็จำเขาได้นะคะ โอ้โหชนเสาเลยเครียดแรง เครียดแรง <laughs> เครียดแรง โอ้ หาตาบอก นี่นะคะน้าโมของตาแป๋วนะคะ ก็โอ้ต้อง อีกไกลนะคะ พี่ๆหนทางอีกยาวไกลนะคะ ค่อยๆคุ้นชินกันต่อไปเนาะนะคะ อืมส่วนคุณนายโดะอยู่ข้างหลังนะคะพาไปหาคุณนายโดะซะหน่อย นี่ เนี่ยค่ะ บ้านคุณนายโดะนะคะ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ท่านไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ สนับสนุนทำบ้านให้กับคุณนายโดะแบบว่าเสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ กลางวันก็แดดมาก็ไม่โดนแดดนะคะ พี่ๆบ้านก็กว้างกว่าบ้านเก่าเยอะเลยนะคะ นี่ หลับนอนได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ว่ายังไง อืม ขอเสียงหน่อยไอ้เยอะ <laughs> แต่แต่แต่ถ้ามองมุมข้างหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนลูกเขาอยู่นะคะ นี่ แต่ถ้ามองอีกมุมอีกมุมหนึ่งก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ตาแป๋วเนี่ยเขาจะเหมือนพ่อเขานะคะเหมือนพ่อเขา แต่จะเหมือนแม่ตรง ตรงไหนตาอ้วนฉันว่าตรงหน้า เออ หน้าผาก หูบอก แต่หูแม่เขาหูใหญ่นะ เออช่วงหน้าผากเนี่ยเหมือนกัน คุณนายโดก็พุงออกตลอดเลยนะคะ หลายๆคนก็รอลุ้นเหมือนเราเนาะอืมก็มาบอกว่าแบบอืมชัวร์แหละน้องนิกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะว่าเออเราจะได้มีข่าวดีนะคะดูอาปากขอกินแล้วค่ะอะไรอู้เด้อดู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 ค่ะดูค่ะดูค่ะตาอ้วนออกตาอ้วนออก ดูค่ะพี่ๆดูเขาอ้อนตาค่ะ วิถีตาเลี้ยงหลานค่ะดูคุณนายโดะไปแล้วคุณนายโดะอิจฉาลูก โอ้ยดูค่ะดูเจ้าหมูอ้วนเป็นเต่าเหรอนั่นท่าเต่าน้อยเหรอ เต่าน้อย เต่าน้อย อ้อนคุณตาอุ้ยดูตาแป๋วค่ะ ดูตาแป๋วดูตาค่ะ พี่ๆดูตาค่ะว้ายดูตาค่ะ ดูตาดูตา เด็กน้อยตาแป๋วนะคะ อาบน้ำมาอย่างสะอาดเลยค่ะ พี่ๆค่ะ พอมาบ้านคุณตาก็กำลังแปลงร่างนะคะ เอ้ยแถวนี้ติดถนนนะคะ หนุ่มๆเยอะก็ขอเอ่อแปลงโฉมนิดหน่อยนะคะ พี่ๆปัดมาสคาร่าปัดบัตรออนซะหน่อยนะคะ อืมดูค่ะ ลูกก็จะซุกซนตามภาษาตามวัยเขานะคะ พี่ๆเนี่ยค่ะ พอพอดีนอนหลับเทื่องนอนหลับนอนหลับแกล้งนอนหลับ
นอนหลับเทือง นอนหลับเทืองโอ้โหแก้ว
แกล้งนอนหลับแกล้งนอนหลับแกล้งนอนหลับ แม่เขาก็อยากเล่นเหมือนกันได้ทีนี้นะ <laughs> โอ้ยดูค่ะ
เออ
คุณนาย แม่เขาก็อยากเล่นเหมือนกันค่ะ ดูค่ะ ดูตาแป๋ว น้องนางดูตาค่ะ พี่ๆคุณตาแสนดีก็แสนดีจริง ๆ นะคะ ดูค่ะ <laughs> หลานจะเล่นจะกลิ้งจะอะไรก็เรียนเชิญเลยนะคะ ตามมีหน้าที่เฝ้าหลานดูหลานนะคะ เออ <laughs> น้องนางทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูกอืม ดูค่ะ ดูปัสมาคาร่าดู ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ไปอ้อนน้าโมแล้วค่ะ โอ้ยขี้เหร่จังเลยลูกใครนี่ดูสิขี้ตมติดเต็มเลย โคลนติดเต็มเลยดูค่ะ คือตรงเนี้ยเขาเขาจะไปเล่นใกล้แม่เขาก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่ไปนะคะ พี่ๆเลือกที่จะมาหาน้านะคะ ความรักความผูกพันมันก็ต่างกันเนาะนะคะเออเดี๋ยวน่ะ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 บทนักเลงเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> เออนั่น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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มอาละวาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอรู้ตัวว่าทำผิดนะคะก็จะมาหาที่พึ่ง หาที่พึ่งในที่นี้คือต้องหาที่พึ่งคนที่เขาไว้ใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปหาใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่นะคะ เราเป็นเชือกที่เขารักเชือกที่เขาไว้ใจว่าโอเค ดูแลเขาได้นะคะ รักเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ อืมเลือกไปหาน้านะคะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่ๆขาเขาก็ดูดนมน้าเขามาตั้งแต่เกิดนะคะน้าเขาก็เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เกิดจนตอนจนตอนนี้นะคะ ห่างกันไปเก้าเดือนก็ได้กลับมาอยู่กันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เขาเขาก็ดีใจอะค่ะพี่ๆเนาะเขาก็ดีใจนะคะ ได้รับความรักความเมตตาจากน้านะคะ เออ อ่ะอ่ะมุมไปหาแม่ก็มีเด้อเดี๋ยวว่า ลูกทำไมจะลืมแม่หรอนะคะ เขาก็ไปหาแม่เขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นไม่ได้แบบ ไว้เนื้อเชื่อใจเท่าเท่ากับเอ่อ พ่อแสนสุขเท่ากับน้าโมอย่างเนี้ยค่ะ พี่ๆ เนี่ยค่ะ เพราะว่าแบบว่า นานไงนานไง นานไง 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 <laughs> นานไง นะคะ ดูคุณนายโดมุมเนี้ยจะเหมือนตาแป๋วมากนะคะ มุมมุมหน้าผากเนี่ยค่ะ เหมือนมากเลยนะคะ แต่ตาแป๋วเนี่ยเขาจะมั่มๆเหมือนพ่อเขานะคะ พ่อเขาเนี่ยจะแบบ มั่มๆนะคะ พี่ๆจะว่าสูงก็ไม่สูงเนาะพี่ๆต้องเข้าไปดูภาพในทาง เฟซเฟซ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะ ชื่อว่ามินนี่น่ารักนะคะ จะเห็นหน้าของพ่อแป๋วแหววทั้งตัวเลยนะคะเนาะเออ อะไรลูกอะไรเป็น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 อะไรวิ่งมาเป็นอะไร <laughs> คึกคักไงมาอยู่กับครอบครัวเนาะเขาก็ happy อย่างนี้แหละ แล้วก็มีความสุขนานไง ดูดแอมแล้วนั่น ดูดไหมนั่นไม่เอานะ ไม่เอานะอย่าแอมแล้วเราเป็นสาวแล้วนะ น้องนางไม่กัดหางนะลูก <laughs> โอ้ย ดื้อมากเลยนะคะ ก็ เป็นวันที่ happy happy อีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เขาอยู่กันครอบครัวแล้วกันเนาะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาแป๋วด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยทุกๆท่านแป๋วไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า